สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องอักษรสามหมู่ กับคุณครูอรุณรัตน์ทองคำ โรงเรียนอุดมวิทยา วันนี้ครูฟ้านะคะ ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงพยัญชนะไตยางค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
ค่ะ เมื่อฟังเพลงกันจบแล้ว เราก็มาเรียนรู้อักษรกลางกันนะคะเด็กๆ อักษรกลางมีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ต่อไปเราก็มาเรียนรู้อักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัวค่ะ มีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูเลยนะคะ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะ และสุดท้ายคืออักษรต่ำ อักษรต่ำมีพยัญชนะทั้งหมด 24 ตัวค่ะ มีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชย ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน รอจุฬา และ ฮอนกฮูกค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอักษรกลางสูงต่ำเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรกันคะ ค่ะ เราเรียกว่าอักษรสามหมู่ หรือไตยางค่ะ เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้คำที่ใช้อักษรกลางเป็นพยัญชนะต้นกันนะคะ เราลองมาหัดฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กติกา เจ็บปวด ฎีกา ปากกา จัดการ ปฏิบัติ ตกใจ ป้องกัน และอาการค่ะ คำที่ใช้อักษรสูงเป็นพยัญชนะต้น เด็กๆลองมาฝึกอ่านออกเสียงพร้อมกับครูเลยนะคะ แข็งขัน ฉุกเฉิน ถิ่นฐาน หางเสือ ฝึกฝน ศึกษา หาข่าว ถ่านหิน ผ้าฝ้าย และสงสารค่ะ คำที่ใช้อักษรต่ำเป็นพยัญชนะต้น เรามาฝึกอ่านออกเสียงมาพร้อมกันนะคะ พูดคุย ระฆัง ทบทวน ชมพู ฟุ้งเฟ้อ ธงชาติ ภาคภูมิ ลานวัด เรียบร้อย และเครือญาติค่ะ ค่ะ เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะเด็กๆ เราก็มาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนออนไลน์กันนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ แล้วจำแนกคำจากพยัญชนะต้นว่าเป็นอักษรหมู่ใดให้ถูกต้องค่ะ มาค่ะเด็กๆ คุณครูฟ้าจะพาเด็กๆ ฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ ขึ้นฉ่าย วุ่นวาย ก๋วยเตี๋ยว ส่ายหน้า ต้วมเตี้ยม เรียบร้อย สงสาร กติกา ท่องเที่ยว เจ็บปวด ป้องกัน เครือญาติ ฟุ้งเฟ้อ ผ้าฝ้าย ธงชาติ อาการ ฉุกเฉิน ฝ่าฝืน ค่ะ เมื่อเราอ่านออกเสียงคำศัพท์เสร็จแล้ว เราก็จะนำคำศัพท์เหล่านี้มาจำแนกลงในตารางนะคะ ครูฟ้าก็ทำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เช่น คำว่าฉุกเฉิน จะมีพยัญชนะต้นฉอฉิ่งกับฉอฉิ่ง อยู่ในหมวดอักษรสูง คำว่าอาการ จะมีพยัญชนะต้นออ่างกับกอไก่ อยู่ในหมวดอักษรกลางนะคะ คำว่าธงชาติจะมีพยัญชนะต้นทอธงกับชอช้าง อยู่ในหมวดอักษรต่ำนะคะเด็กๆ คำศัพท์ที่เหลือคุณครูฟ้าก็จะให้เด็กๆแสดงฝีมือ จำแนกให้ถูกต้อง เขียนสวยๆ ตั้งใจทำ และตั้งใจสังเกตอ่านอย่างมีสตินะคะเด็กๆ สุดท้ายนี้ คุณครูฟ้าก็มีเพลงใส่หน้ากากไว้ปลอดภัยจากโควิด มาฝากเด็กๆกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเรามาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันก่อน รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือไว้ อย่าลืมล้างมือนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องใส่หน้ากากไว้ มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันไว้ รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราก็อยู่ที่บ้านกัน อยู่บ้านกันเถอะนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย